พอพ่อพาเอิร์ธออกมาจากคุกได้แล้ว พ่อก็พาเอิร์ธไปอยู่ที่ห้องเช่าหลังหนึ่ง แต่มันก็ไม่ทำให้เอิร์ธสำนึกเลย เขายังคงออกไปหากลุ่มเพื่อนเกเรของเขาเหมือนเดิม พอเอิร์ธกลับมาที่ห้องพ่อก็โกรธมากคิดว่าลูกของเขาจะกลับตัว จึงพูดไปด้วยความโกรธว่า ถ้ายังไม่เลิกหนีออกไปเที่ยวก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก เอิร์ธเลยโกรธพ่อมาก ผลักพ่อล้มลงแล้วพูดว่า ก็ได้ผมจะไม่กลับมาหาพ่ออีก พ่อเสียใจที่พูดกับลูกไปแบบนั้น และเวลาก็ได้ผ่านไป 20 ปี พ่อดำยังคงนั่งรอลูกชายคนนั้น หวังว่าเอิร์ธจะกลับมาดูแลเขาบ้างในตอนแก่ เพราะตอนนี้เขาต้องอยู่คนเดียวไม่มีใครคอยดูแล แถมยังถูกไล่ออกเพราะเขาแก่มากเกินไปที่จะทำงานไหว พ่อดำได้แต่หาของเก่าขวดเก่าในถังขยะเพื่อเก็บไปขาย ได้เงินวันละไม่ถึง 20 บาท ต้องอยู่อย่างประหยัดกินข้าวกับน้ำปลา และวันหนึ่งในตอนที่เขาไปเก็บของเก่า เขาก็ได้พบกับเอิร์ธที่กำลังเดินจูงลูกของเขาเดินผ่านมา